นี่คือการเที่ยวในยุคโควิดค่ะ หลังจากที่ประเทศเยอรมนีนะคะ หลายเมืองเริ่มผ่อนคลายล็อกดาวน์นะคะ ก็อนุญาตให้โรงแรมให้ร้านอาหารหรือร้านกาแฟหรือร้านขายของต่างๆนะคะ เริ่มเปิดทำการได้แล้ว วันนี้นะคะวันหยุดสุดสัปดาห์เรามาเที่ยวที่แถวแม่น้ำโมเซลค่ะ เราก็มาพักที่โรงแรมนี้ค่ะ ที่เมืองชื่อ Zeltingen นะคะ โรงแรมนี้นะคะ ตึกนี้ อายุกว่า100 ปีแล้วค่ะ ชื่อ Hotel Zeltinger Hof นะคะ จะติดแม่น้ำโมเซลเลยค่ะ เวลาเรามาพักที่โรงแรมนี่เราต้อง ก่อนจะเช็คอินนะคะ เราก็ต้องตรวจโควิด ที่ตรง แคชเชียร์ตรงเช็คอินนี่นะคะ ก็จะมีชุดขายชุดละ7ยูโร50เซนต์นะคะ แล้วก็ตรวจก่อนถึงจะเช็คอินได้ถ้าเรามีผลเป็น negative หรือไม่ติดเชื้อนะคะ และ ข้อสำคัญอีกอันนึงคือร้านอาหารร้านกาแฟค่ะที่เริ่มเปิดแล้ว ก่อนที่เราจะเข้าไปนั่งได้นี่นะคะ ต้อง ทำนัด แล้วก็ต้องตรวจโควิดที่เป็น negative หรือเป็นลบ เป็นที่ไม่ติดเชื้อนะคะ ถึงจะเข้าไปร้านอาหารหรือ ร้านกาแฟได้นะคะ ที่ผนังโรงแรมนะคะ จะมี ภาพวาด แล้วก็โรงแรมจะตั้งชื่อห้องนะคะเขาไม่ใส่หมายเลข เป็นชื่อห้องแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ชื่อห้อง นี่นะคะ ที่ผนังโรงแรมเห็นไหมคะ จะมีภาพวาด เหมือน ประมาณว่า ริมแม่น้ำโมเซลนะคะ1976อันนี้1959นะคะ ภาพวาดต่างๆ ทางขึ้นบันไดนะคะ อันนี้คือ โอ้ของเก่ามากนะคะน่าจะเป็นช่าง แต่ช่างเครื่องพิมพ์ดีด น่าจะเป็นเรื่องราวเป็นประวัติความเป็นมา ของ องุ่นของไวน์นะคะที่ ราบลุ่มแม่น้ำโมเซลแห่งนี้นะคะ เนี่ย เรื่องราวนะคะ Mosel Saarruhe เรานอนห้องนี้นะคะ เตียง king size ค่ะ และก็ที่ในห้องนี้นะคะ โคมไฟประดับตกแต่ง ใช้ขวดไวน์ทั้งหมดเลยค่ะ นี่คือห้องอาหาร ของโรงแรมนะคะ ดูนะคะ ใช้ขวดไวน์ทำโคมไฟค่ะ ตรงฝ้าเพดานนี่ก็จะมีเหมือนแผนที่นะคะ ราบลุ่มแม่น้ำโมเซลค่ะ ใช้ขวดไวน์ค่ะ ตกแต่ง ดูตู้นี้นะคะ เต็มไปด้วยไวน์ค่ะ เช็คเอาท์แล้วนะคะ นี่คือสัมภาระของเราค่ะ แดดดีค่ะ ตอนเช้า เช็คเอาท์แล้วค่ะ Bye bye Hotel Zeltinger Hof Bye bye Mosel ค่ะ